สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านถ้ามีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันนะครับผม ไปครับวันนี้เราจะไปขอดเก็บมังกรทองนะครับผม MahJong สองครับผม ไปครับมีทุนมาร้อยห้าสิบดูที่ว่าเราจะกอบโกยได้สักเท่าไหร่ครับผม ไปเปิดเทอร์โบไล่ตูดไปเลยโอ้โหเข้าเลยครับ scatter มารอเลยครับผมกดตึงเด้งปึ้งเลยครับผม ว้าสุดจริงครับไปเราไปดูกันที่ว่าเราจะได้จาก มังกรเท่าไหร่ครับผม อืมมาไหลมาเป็นแต้มผมเอาหมดแล้วครับผม เล็กๆน้อยๆก็เก็บไปหมดครับหกร้อยเจ็ดสิบสามสิบเอาหมดแล้วครับผม มามาก้อนแรกก็มาแล้วเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับผมเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาท อืมไหลไปเรื่อยๆอย่าวิ่งแบบนี้สิครับมันไม่ดีเออให้หน่อยให้หน่อย หกบาทก็มาครับผมเก้าสิบหกบาทเอาสะหกร้อยสิบสองบาท ว้ารวมเป็นรางวัลก้อนโตหนึ่งเจ็ดร้อยสิบสี่บาทครับผม ไปต่อครับอยู่อีกห้าหมุนครับผม อืมวิ่งไปวืดๆไปเลย ตอนนี้เราอยู่ในค่าย Jw8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อยากปังอยากมันมาตำได้เลยครับผม นะครับเหลืออีกหมุนเดียวให้มาเองให้อยู่ครับผม อืม ไปเรื่อยๆยังให้อยู่เรื่อยๆครับผม ไปท้ายยังไง โอ้ยังให้อยู่ครับห้าดาวครับ ดาวห้าห้าตุ่มครับผม รวมรางวัลว้าได้พันแปดครับ ไหนครับรออะไรล่ะครับมีทุนก็จัดเต็มเพดานไปเลยครับ หนึ่งพันบาท โอ้ ไม่รอดครับลงมาร้อยดีกว่าครับผม ได้ขีดเดียวเองโหนึกว่าจะมีไหลไม่ไหลครับผม อืมมาเริ่มต้นใหม่หนึ่งร้อยบาทต่อครับผมเอ้ยมาแล้วเริ่มไหลลงมาแล้วครับนี่ไหลแบบนี้ที่อืมทำไมเมื่อกี้ไม่ไหลแบบนี้ครับ โอ้โหตาพันเท่าไหร่มันเท่าไหร่ครับผมโอ้โหห้าพันหกสิบห้าบาทครับผม มาเพิ่มนี่ครับ ค่อยๆขึ้นครับผมเมื่อกี้ขึ้นไปพันลงวูบเลย อือหือ โอ้โห มาแล้ว ไหลมาแล้วครับผม เจ็ดสิบห้าบาทก็เอาพันสองพันห้าเอาหมดครับผมขอให้เป็นแต้มครับผม ไปครับหนึ่งพันบาทอีกครั้งหนึ่ง เออ ขึ้นหมื่นทันทีที่เสียวไส้เหลือเกิน โอ้ย เออหมื่นเจ็ดตานี้ครับผมสุดยอดครับผมได้พันได้หมื่นห้าครับผม ว่าสองหมื่นสี่ ไหลไป สุดยอดครับผม ไปครับ โอเคครับ ใครอยู่อยู่ครับผมไม่อยู่แล้วครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า ได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบแปด บาท สวัสดีครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ